สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม Gg นะครับ ที่ช่อง Gg พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ เก้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซองนี้ก็ไม่ได้ออกหน้ากล้องนานเลยเนาะ นานเลยสำหรับลาวพัฒนานะครับผมนะก็หลุดยาวเลยนะ หลุดยาวเลยงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ให้หนึ่งกับสองนะครับผมนะออกมาสาม หกตัวเดิม แล้วก็เก้าศูนย์นะนะตัวเดิม <laughs> เลขตั้งเยอะตั้งแยะออกตัวเดิมอ่าหลุดนะครับผมนะขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับลาวพัฒนา เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวทางหวยลาวพัฒนา วันนี้ เก้า เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับผมหวยลาวเนาะหวยลาวพัฒนาเด่นนะครับวันนี้ก็จะเป็นศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่งก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งห้า หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดตัวกันนะครับก็จะมีศูนย์สาม หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเก้าวันที่เก้าเดือนสิบสอง หกเจ็ดตัวฟันหนึ่งตัวเน้นตัวเน้นศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดตัวฟันเป็นเลขหนึ่งขอให้มีหนึ่งมาขอให้มีหนึ่งมาต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม สามตัวนะครับหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าสาม หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกสาม หนึ่งเจ็ดสาม โอเคครับผมก็มีเท่านี้สำหรับ หวยลาวพัฒนาครับผมนะวันที่เก้า จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยครับผมนะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ